สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามีนัดกับสาวสวยท่านหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นศิลปินอีกหนึ่งท่านนะครับที่ มีเอกลักษณ์ของตัวเองในการร้องเพลงนะครับแล้วก็ แนวเพลงนะครับที่เขาร้องนะครับ พอดีวันนี้มีมินิคอนเสิร์ตที่นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลอีสต์วิวเซ็นทรัลเลียบด่วนนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวเรานัดกันไว้ที่น่าจะเป็นด้านล่างนะครับ อ้อมด้านหลังอ้อมด้านหลังไปนานแล้ว ตะกี้เจอแล้วนะครับจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งพอดีเดี๋ยวผมต้องเดินอ้อมไปดีกว่าครับถ้าเดินไปตะกี้มันไปตัดหน้าเวทีแล้วครับ อาจจะเห็นแวบๆแล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็เจอกันอีกแล้วนะครับผม
มา ไม่สวย
และนี่นะครับก็คือคุณจอห์นนิเฟอร์ของเรานะครับ
No, I'll never love this way again. Hold on, hold on. เจอกันอีกแล้วนะ
มาเจอกันแล้ว
ตอนนี้มาที่ เซ็นทรัลอีสต์วิลล์แล้วเขาก็มีอีเวนต์ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์นะคะเจนนิเฟอร์คิมมาร้องอีเวนต์ที่นี่
ครับ เฮ้ยคุณจอห์นนั่นนะอันนี้คือใครนะอันนี้คือใครนะ
น้องเชานะคะที่เป็นเอาไว้ซีซั่น3เหมือนกัน
แอบเอาไว้เธอแอบเอาไว้ ดูใจให้นานนานจำเอาไว้คารมไอ้ที่หวานหวานปากและใจต่างกัน
อ๋อ ซีซั่น3เหมือนกันเนาะ
โน่นมองเห็นไหม ไม่ทราบว่าเขามาเลยก็ดีได้เจอทั้งน้องด้วยคุณแม่นี่ไม่ได้เจอเขานานมาก
รู้ดีของน้องชาย
อะไรนี้ขึ้นไปแจมกับเขาด้วยไหมเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกว่าจะยาก
ครับสวัสดีพี่จอนครับโอ้โหนี่คือพี่สุดที่รัก
อันนี้ยัง ค่ะ
อีกหนึ่งท่าน
อันนี้ยังเจอกันประปรายนะ
ประปรายใช่ครับประปราย
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว
แต่เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณหมอ
พี่จอนวันนี้ก็ไหนๆอันนี้คือไม่ได้นัดหมายใดๆกันทั้งนั้นนะครับก็วันนี้พี่จอนเขามาเพื่อมาเจอคุณแม่เจนนิเฟอร์คิม วาเลนไทน์ทำอะไรพี่ได้ไหมครับวาเลนไทน์ทำอะไรพี่ได้ไหม
คนสวยอย่างนี้ฉันต้องทำงานค่ะ มองก็ทำงานแล้ววันนี้เดี๋ยวจะเปย์ผู้ชายนะคะ กลับมาเดินกินข้าวสวยๆแต่ก็คือตั้งใจมาเจอพี่คิมนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอนานมาก
ทุกคนวันนี้ก็ตั้งใจมาเจอคุณแม่เจนนิเฟอร์คิม
แล้วบ้านดิฉันอยู่ตรงข้ามไม่มาเนี่ยจะรู้สึกผิด
คุณแม่ตีเลยนะครับ
กระทืบ อย่าคิดว่าไม่มี วี่แวว ฉันว่าแล้วก็แล้วกัน no อย่าหลงลืมให้ความสำคัญปล่อยให้ฉัน เหงาซ้ำๆจนเกินไป
พร้อมกัน
ไม่อยากให้เธอไว้ใจ แต่คนร้องหน้านี้สวย ไม่อยากให้เธอคิด ว่าฉันรักแล้วจะทน จะหากว่ามีใคร มาดูแลให้ใจสับสน แอบหวังว่ามีใจ กับเขา จะโทษใคร
ก็คุณจอนก็ขึ้นไปแจมนะครับ The Voice นะครับซีซั่น 3 นะครับผม
อย่าเพิ่งบอกคนฟังนะครับว่าเราจะร้องเพลงใคร ตอบได้เดินมาหาผมด้านข้างเวทีเดี๋ยวมอบให้สองคู่สองคู่อ่านสองคู่นี้ก่อนเลยครับ
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพี่คิมจะมานะครับผม
ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล บอกไปแล้วจะกลับมา
คืนนี้ฉันรอเธออยู่อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า
คิดซะว่าไม่มีผมก็ได้ครับ
จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีเธอ
พี่เชาครับ ก่อน รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า
อยากให้เพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคย
อยากฟัง
คำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแข
เอาช่วยกันครับอีกรอบหนึ่งพร้อมกัน
น รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากให้เพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน
มีทั้ง รองเท้าอายุนี้จะมีทั้งบูธของมิวตันนะครับซึ่งเป็นรองเท้าวิ่ง
และนี่
นี่น้องชาว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ก็คือ นี่ซีซั่น3เหมือนกันใช่ไหมครับ
วาเลนไทน์ไม่ได้เจอก็เจอน้องโอเค
ก็ยังดีก็ยังดีเนาะก็ยังดี เราเจอความรักของพี่เพื่อนพี่ๆนะครับ คนโสดไม่ต้องเครียดครับโสดเหมือนกันนะ
เมื่อกี้นะครับคุณจอห์นของเราก็ขึ้นไป เอ้า พอดีเขาตกใจอะไรหรือเปล่า ตะกี้คุณจอห์นนิเฟอร์นะครับก็ขึ้นไปแจมเพลงกับเขานะครับสองเพลงตะกี้ผมว่าจะตะโกนขอเพลงแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะร้องได้แบบผมอยากฟังเพลงโดเรมอน
อ๋อ
แล้วไงดีเราจะไปหาอะไรกินก่อนหรือว่าเราจะไงดี
เราไปเดิน ไปเดินดู ซุ้มอาหารกันก่อนดีกว่า
อ่ะ ตามคุณจอห์นนิเฟอร์ไปครับตาม
คือใจอยากเจอเขามาก
และตอนนี้นะครับเราก็ เข้าสู่รายการมากับแม่นะครับ
มากับเพื่อนแล้ววันนี้แม่มากับเพื่อนเพื่อนแม่
โอ้ ตอนนี้เราก็จะหาอะไรทานกันก่อนนะครับพักเบรกนิดนึงครับเดี๋ยวรอ พี่คิมมาแสดงครับเราจะไปดูกันที่หน้าเวทีกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะครับว่าจะทานอะไรกันดีนะครับ แต่ยังไม่ทานหนักครับถ้าทานหนักเดี๋ยวจะอยู่กันยาวนะเราทานกันแบบ รองท้องกันไปก่อนนะครับตอนนี้
ด้านในห้างมันก็จะมีเทศกาลเหมือนแบบ เกี่ยวกับความรักแต่ก็จะเป็นขายพวกขนมหวานอะไรพวกนี้ค่ะ
วาเลนไทน์ใช่ไหมอย่างช่วงวาเลนไทน์อยู่ อ๋อเอาไปร้านนี้นะครับ
คนขายเขาก็จะแบบว่าแบบชานมไข่มุกมันฉันไม่ชอบกินของ
ร้านขนม อ้าวเหรอครับ
ชา กินจริงจังอย่างนี้ไปเลย
คิดจริงจังตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านขนมนะครับมีเครื่องดื่มขนมมากมายหลายอย่างที่น่าทานมากนะครับจะอยู่ชั้น ไหนเนี่ยชั้นหนึ่งนะครับตรงลานตรงสวนเนี่ยนะครับผมเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับนี่ก็ สั่งน้ำกันไปแล้วแล้วก็สั่งขนมไปแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับถ้า ตกใจทำไมอะนั่งอยู่ด้วยกัน
เราทำ อะไรแบบว่า
<laughs> ถ้างี้ อยากติดตามคุณจอห์นนิเฟอร์อย่างเงี้ยติดตามได้ที่ไหนยังไง
ก็จะมีล็อกประจำอยู่แค่สองที่นะคะ
ครับ ครับ
วันคนจ้าง <laughs> ที่ประจำเลยที่น่าจะคุ้นๆกันก็คือ
ครับ
Jazz Happen นะคะทุกวันอาทิตย์และวันจันทร์นะคะแล้ว
มันอยู่ที่ไหนอะคุณจอห์น
ตรงถนนพระอาทิตย์ค่ะ
อ๋อถนนพระอาทิตย์
เปิด Google Map เลยเจอแน่นอนเมโลทองหล่อนะคะ every Friday and Sunday นะคะ
เย่ อาเมโล อืม
ทุกวันศุกร์ and วันอาทิตย์นะ
เออ
โหช่วงหัวค่ำค่ะ2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยติดตามเลยจอห์นนิเฟอร์ JOHNNIFER พิมพ์มีคนเดียวในประเทศ หาไม่เจอก็เลือกเล่น Facebook
ก็ได้เวลานะครับ ใกล้ละใกล้จะทำการ แสดงนะครับของ พี่คิมนะครับผม ไปตอนนี้นะครับเราก็จะออกไปที่ ลานเวทีนะครับผม ดูการแสดง ต่อไปนะครับ ที่นี่ สุนัขมาเดินเล่นกันเยอะมากนะครับน่ารักน่ารักกันทั้งนั้นเลยนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับพี่คิมก็เดินทางมาแล้วนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเข้าที่ก่อนนะครับ ยังไม่เจอกันนะครับยังไม่เจอกัน
ร้องไปแล้วสองเพลง ล่าสุดนักร้องของ
ว่าถ้ามันไม่ได้แบบถ้าไม่อยู่ในทีมอื่นอะทีมเราเองบางคนเลยจำไม่ได้เลยอะทีมอื่น
จะเป็นเวลาที่ใจ หา ปลายท้องฟ้า แดดรำไร ฉันเหมือน ใจจะขาด รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังเสียง คำที่เธอ บอกว่ารักเหมือนเคยอยู่ในอ้อมแขน ฉัน 你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心也曾，我的爱也曾有两分，丢我的心，ไม่เข้าตาเหมือนกัน เจนนิเฟอร์ค่ะ จะมีใครใครไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจรักกัน อยากได้ยินเสียงคนฟังอ่ะ จะมีใครใคร จะมีใครใครไหม ที่จะมองแต่หัวใจ จะมีไหมใครเข้าใจ รักกัน โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจนนิเฟอร์นะคะ ขอบคุณพี่เชานะคะ
เวทีด้านนี้ยังว่างนะคะ มาเลยจะได้ balance กันนะคะ เชิญคุณจอนิเฟอร์ด้วยนะคะ มุมนี้เลยนะคะ
ขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือดังๆครับผม
ขอบคุณทุกท่านบนเวทีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนุกไหมครับ
สนุกดีค่ะ
ที่ตอนนี้บอกเลยว่าเพลงไหนก็ตาม
บอก
ไม่นึกว่าจะได้มี moment ดีๆนะคะสำหรับวันนี้
วันที่
bye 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 พี่คิมก่อนนะ bye bye พี่คิมก่อนนะ
มาครับขออนุญาตแจกของรางวัลจากดิน
กลับบ้านสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
รองเท้าสำหรับ
บอกวิ่งกลับกันแล้วนะ
สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ จบเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
เจอเพื่อนเจอ
ครับ
อะไรนะ เจอหลายๆคนนะ
<laughs> เจอหลายคนเจอหลายคน
ไม่งั้นก็อยู่กับ Netflix นะคะเบื่อ เนี่ย
นี่นะครับ
ไหนนะ
ก็ติดตามผลงานนะครับของคุณจอห์นนิเฟอร์ได้นะครับทาง Facebook นะครับแล้วเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวผมกับคุณจอเนี่ยจะมีรายการร่วมกันนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมว่าเป็นอะไรยังไง
รายการบท เกิดมาบท
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับพบกันคลิปหน้าครับผม